สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตความว้าวความอลังการกับเหรียญเกี่ยวของ Binance ที่กำลังจะเอาเข้านะฮะซึ่งเป็นข่าวล่าสุดเลยที่น้องๆในกลุ่มก็ส่งเข้ามาขอบคุณมากๆเลยสำหรับข้อมูลที่มาอัปเดตของ Binance นะครับซึ่งเป็นเหรียญไหนครับเรามาลุ้นกันครับว่ามันเป็นเหรียญไหนที่จะเข้า ซึ่งทุกคนเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นน้องหมามั่งเป็น Baby Dogecoin มั่งเป็นน้องแมวมั่งเพราะหลังๆมา Binance เนี่ยครับมีการปั่นเหรียญต่างๆเนาะทั้งหมาทั้งแมวเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีมองแผนว่าที่มีน้องหมาที่กำลังจะเข้าในช่วงที่มีส้มที่มีเห็นน้องขาน้องหมามั่งเป็นตัวนั้นตัวนี้กันไปหมดโอ้โหนะ ซึ่งวันนี้ก็มีกระแสข่าวอีกกระแสนะเพราะว่าตอนนี้ Binance ปั่นเก่งมากๆเลยนะฮะปั่นเก่งมากๆเลยนะ <laughs> ก่อนอื่นที่จะไปดูนะว่าตัวไหนนะก็ขอบคุณครับสำหรับข้อมูลข่าวสารจาก เพื่อนๆแล้วก็ข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์นะฮะเดี๋ยวมาดูครับว่าเหรียญนั้นเป็นเหรียญไหนฮะเรามาลุ้นไปด้วยกันนะอันนี้เป็นกราฟที่ผมเอามาให้ดูณเวลานี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าตอนนี้บวกมาประมาณ 10 ประมาณ 13% กว่าๆเนาะซึ่งเห็นราคาว่ามีการขยับมีการขึ้นมานะฮะเราก็จะเห็นว่ามีการย่อแล้วก็ขึ้นนะฮะอันนี้เป็นเรื่องปกติของเหรียญอยู่แล้วในการที่มีการขึ้นลงขึ้นลงนะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับราคาก็มีการขยับนะครับเพราะฉะนั้นราคาแบบนี้สำหรับเหรียญไซตามะนะฮะ ไซตามะมาได้ไง <laughs> ข้อมูลข่าวสารนี้ก็ที่ผมหามาและที่ผมเจอที่เพื่อนๆส่งมาให้ดูสำหรับไม่ว่าจะเป็นในที่เขาเตรียมไลฟ์สดนะฮะแล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่เพื่อนๆแชร์กันมาผมก็รวบรวมเอามาแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่เอามาให้ดูนะฮะก็เอามาดูกันครับนี่ครับ Binance เนี่ยเขาก็เตรียมไลฟ์สดนะ พอมีกระแสเท่านั้นแหละครับที่จะมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตที่จะเข้า Binance เนี่ยแล้วก็มาพูดในเรื่องของเหรียญไซตามะตอนนี้กำลังซื้อของไซตามะมาบานเลยครับเพื่อนๆในกลุ่มผมก็เริ่มเตรียมตัว <laughs> เทขายหมาแมวตัวอื่นๆเนาะที่อาจจะเป็นตัวย่อยๆเริ่มไปซื้อไซตามะกันแล้วนะครับใครรู้ก่อนก็เปลี่ยนตัวก่อนนะฮะเปลี่ยนตัวเพื่อที่จะวางแผนว่ามันจะ moon นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะ moon อย่างที่เราคิดกันหรือเปล่านะฮะมันจะไปอย่างที่เราวิเคราะห์ว่ามันน่าจะราคาพุ่งหรือเปล่าอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิจารณญาณใช้หลายๆอย่างประกอบนะเพราะว่าถ้ามูลจริงๆก็นะก็ดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่านะอีกนิดเดียวนะอันนี้คือเวลานับถอยหลังในการที่จะ มีการไลฟ์เนาะ เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมก็ตื่นเต้นอยู่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ลุ้นว่าจะเป็น Baby Doge หรือเปล่าแล้วก็กาวกันมาตลอดเลยนะฮะทำไมมันพลิกเกมพลิกมาเป็น ไซตามะนะฮะในกลุ่มเขาก็จะเรียกว่าหมาอมคน หมากินคนเนี่ย <laughs> โลโก้น้องเขานะเป็นอย่างนี้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเรียกว่าอะไรนะ เพราะเขาบอกว่าทำมาจากการ์ตูนมั่งโลโก้ที่วาดขึ้นมานะมีความหลากหลายนะฮะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะฮะลองเอาคลิปที่ผมทำเนี่ยเอาไปประกอบการตัดสินใจเอาไป เพิ่มในเรื่องของ อีกมุมมองนึงว่ามันจริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่อันเนี้ย ข้อมูลจาก Binance อันนี้ผมว่าน่าจะจริง เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเช็คแล้วก็ส่งกันมาก็หลายๆคนก็ตรงกัน ก็น่าจะจริงนะฮะแล้วก็ไม่น่าจะเป็นเพจปลอมนะฮะอันนี้น่า จะเชื่อถือได้นะครับเพราะว่าน่าจะจริงแล้วแหละเพราะว่าก็เช็คกันก่อนที่จะเอามาทำคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีครับที่จะมีเหรียญใหม่ที่จะ list เข้าBinance นะฮะแต่เป็นเหรียญน้องไซตามะนั่นเองนะไม่ใช่ Baby Dogecoin นะเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง พลิกสถานการณ์ยังไงดีเพราะผมซื้อไว้นิดเดียวอ่ะ <laughs> เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงดีคิดอยู่นะฮะกำลังวางแผนอยู่นะครับว่าการกระจายความเสี่ยงมันดีเห็นไหมแต่ตอนนี้ผมซื้อไซตามะไว้น้อยมากๆเลยนะครับ มีใครซื้อเยอะแล้วมายกมือกับผมหน่อยหรือใครหลังจากดูคลิปผมเนี่ยแล้วเปลี่ยนตัวมายกมือหน่อยครับว่ามีการเปลี่ยนตัวหรือยังหรือ กำลังเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนตัวไปซื้อไซตามะแล้วนะฮะขายน้องแมวน้องหมาตัวอื่นๆน้องหมาพวกคูมะเอ่ย อะไรอะพวกอีลอนนะฮะมีเหรียญนี่เยอะแยะไปหมดเลยหลายๆคนอาจจะเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนตัวกันเพื่อที่จะไปซื้อไซตามะนะเพราะฉะนั้นก็ลองบริหารจัดการตัวเองด้วยนะอันนี้ คือเตือนเนาะอย่าเพิ่งโฟโม่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเข้าก่อนช่วงนี้ราคามันก็ยังต่ำอยู่ถ้าดูจากกราฟภาพรวมนะ ถ้าดูจากกราฟภาพรวมผมว่าไปต่อได้นะครับ เพราะเราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะ list เข้าเลยหรือเปล่าหรือมันจะไลฟ์สดหรือว่ามัน จะไงต่อเนาะเรารอดูฟังการไลฟ์สดก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดจะแบ่งซื้อก็ซื้อได้ เพราะฉะนั้นก็ มาอัปเดตข่าวครับให้ทุกคนรู้ว่ามันมีเตรียมที่จะเข้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่า มันก็เป็นข่าวดีทุกๆอย่างแหละเนาะเหรียญไหนเข้านะฮะและเหรียญไหนเข้าเหรียญไหนน่าถือแล้วก็ดีใจด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมก็รีบมาอัปเดตให้กับทุกคนรู้เนาะก็ขอบคุณครับสำหรับทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหนือพารวยด้วยแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันครับว่าคิดเห็นอย่างไรหรือจะเปลี่ยนตัวไหมหรือจะถือต่อหรือจะซื้อเพิ่มดีนะเพราะฉะนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องเหนือพารวยด้วยขอบคุณครับ